สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเดียที่ช่อง Dear TheBetter ฉันจะดีกว่าเดิม วันนี้ค่ะเดียจะมาคุยถึงเรื่องทำไมฉันถึงเปลี่ยนตัวเองไม่ได้สักที เคยไหมคะที่เราตื่นเช้ามาพร้อมกับความตั้งใจแน่วแน่ว่าวันนี้จะเริ่มต้นใหม่ จะตื่นเช้า จะออกกำลังกาย กินอาหารดีๆ อ่านหนังสือสักบท แล้วก็จัดการโปรเจกต์ที่ค้างมาหลายเดือนให้มันจบสักที แต่พอผ่านไปสามวันค่ะ ทุกอย่างก็กลับไปเหมือนเดิม เสียงนาฬิกาปลุกถูกปัดตก ความตั้งใจที่ถูกเลื่อนออกไป และในที่สุดค่ะ เราก็กลับมาอยู่ที่เดิม พร้อมกับความรู้สึกผิดเล็กๆที่ถามตัวเองว่า ทำไมฉันถึงไม่มีวินัยเอาเสียเลย เดียเองก็เคยเป็นแบบนั้นค่ะ เราทุกคนเนี่ยต่างมีโมเมนต์ที่เต็มไปด้วยแรงจูงใจ แต่สิ่งที่เราค้นพบเมื่อเวลาผ่านไปก็คือ แรงจูงใจนั้นค่ะไม่ยั่งยืน มันมาไวแล้วก็ไปไวเหมือนลมพัด คำถามคือแล้วอะไรล่ะที่อยู่กับเราได้นานพอที่จะเปลี่ยนชีวิตได้จริง คำตอบก็คือ นิสัยค่ะ ใน อี พี นี้ค่ะ เดียจะพาไปสำรวจความจริงที่มักถูกมองข้าม ว่าทำไมนิสัยจึงสำคัญกว่าความตั้งใจ และทำไมคนที่ประสบความสำเร็จจึงให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆที่ทำซ้ำทุกวันมากกว่าความรู้สึกฮึกเหิมแค่ชั่วคราว เราจะพูดถึงหลักการทางวิทยาศาสตร์เบื้องหลังพฤติกรรมของมนุษย์ และมีการยกตัวอย่างจริงจากคนดังระดับโลก รวมถึงแนวทางที่คุณสามารถนำเอาไปใช้ได้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาทำความเข้าใจเรื่องของแรงจูงใจกับนิสัยกันค่ะ ว่ามันมีสิ่งที่เหมือนจะคล้ายกัน แต่ว่ามันต่างกันโดยสิ้นเชิง สิ่งหนึ่งที่หลายคนเข้าใจผิดค่ะ ก็คือแรงจูงใจมักถูกมองว่าเป็นต้นกำลังสำคัญที่สุดของความสำเร็จ โดยเฉพาะในวัฒนธรรมปัจจุบันหรือว่ายุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยคลิปสร้างแรงบันดาลใจนะคะ คำพูดฮึกเหิมจากโค้ชหรือว่ากูรู การแชร์เรื่องราวจากศูนย์ถึงร้อยที่ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเรารู้สึกมีแรงพอเราจะทำได้ทุกอย่างเหมือนเขาค่ะ แต่สิ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นค่ะก็คือเบื้องหลังของความสำเร็จเหล่านั้น คนที่ตื่นตีห้าทุกวันแม้จะไม่ได้มีแรงใจอะไรเลย คนที่ออกไปวิ่งกลางฝนเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาทำอยู่แล้ว ไม่ใช่เพราะว่ามีแรงบันดาลใจ แรงจูงใจเปรียบเสมือนไม้ขีดไฟค่ะ ที่จุดติดง่าย แต่ก็ดับง่าย ขณะที่นิสัยคือเตาผิงที่เมื่อจุดติดแล้ว สามารถให้ความอบอุ่นได้ยาวนาน แต่ต้องใช้เวลาในการก่อขึ้น และดูแลมันอย่างสม่ำเสมอ ในหนังสือ Deep Work ของ Cal Newport ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านประสิทธิภาพการทำงาน กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่า คนที่สามารถทำงานได้ลึกมีสมาธิสูง และสร้างผลงานระดับสูงได้ ไม่ใช่เพราะพวกเขาเนี่ยมีแรงจูงใจมากกว่าคนอื่น แต่เพราะพวกเขาฝึกฝนนิสัยให้สามารถเข้าสู่สภาวะทำงานลึกได้โดยอัตโนมัติ แม้จะไม่มีแรงผลักจากภายนอกก็ตาม ในชีวิตประจำวันค่ะ เราจึงควรถามตัวเองใหม่ว่า เราจะสร้างนิสัยให้ทำสิ่งที่ควรทำได้ง่ายขึ้นได้ยังไง แทนที่จะถามว่าจะหาแรงบันดาลใจจากที่ไหน เพราะแรงจูงใจเป็นสิ่งที่ต้องใช้ทุกครั้งที่เราทำสิ่งยากค่ะ แต่นิสัยที่ดีเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เราทำสิ่งยากได้โดยไม่ต้องใช้แรงใจเลย ตัวอย่างเช่นนะคะ ลองนึกถึงตอนที่เรามีแรงจูงใจสูงในการออกกำลังกาย เพราะว่าดูคลิปแรงบันดาลใจ หรือมีเป้าหมายที่จะลดน้ำหนัก เราอาจจะตื่นตีห้าออกไปวิ่ง ตื่นเต้นกับทุกครั้งที่ได้เหงื่อ แต่พอแรงจูงใจเริ่มหายค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรากลับไปตื่นสายเหมือนเดิม ต่อมาเรามาดูเรื่องของวิทยาศาสตร์ของนิสัยกันค่ะว่าทำไมเนี่ยสมองมันชอบความคุ้นเคย เมื่อเราทำพฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆค่ะ สมองจะจดจำและเริ่มย่นกระบวนการทำงานให้สั้นลง เพื่อประหยัดพลังงาน และนี่ค่ะคือสิ่งที่เรียกว่า habit loop หรือวงจรของนิสัย ซึ่งประกอบด้วย สาม ขั้นตอนหลักนะคะ ในหนังสือ The Power of Habit ค่ะ หนึ่ง สิ่งกระตุ้น เป็นตัวกระตุ้นหรือสัญญาณที่ทำให้สมองเริ่มเข้าสู่โหมดอัตโนมัติ อย่างเช่น ได้กลิ่นกาแฟตอนเช้า สอง กิจกรรม เป็นการกระทำที่เราทำเป็นประจำค่ะ อย่างเช่น เดินไปชงกาแฟทันทีโดยไม่ต้องคิด สาม รางวัล คือผลลัพธ์หรือความรู้สึกดีที่ได้จากการกระทำนั้น เช่น ความรู้สึกตื่นตัวหรือว่าสบายใจ เมื่อวงจรนี้เกิดขึ้นซ้ำๆ สมองจะบันทึกและเปลี่ยนพฤติกรรมนั้นให้กลายเป็น default mode หรือโหมดปกติที่ไม่ต้องใช้พลังความคิดใดๆเลย สิ่งที่น่าสนใจก็คือสมองของเราค่ะทำสิ่งนี้เพื่อความอยู่รอดและความประหยัด เพราะสมองค่ะต้องใช้พลังงานมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย แม้มันนะคะจะมีขนาดเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น การลดการตัดสินใจซ้ำซ้อนค่ะจึงเป็นวิธีที่สมองใช้เพื่อรักษาสมดุล นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนิสัยถึงทรงพลังมากในระยะยาว เพราะเมื่อสมองเข้าสู่โหมดนิสัย เราไม่จำเป็นต้องใช้แรงใจหรือพลังในการตัดสินใจทุกครั้งอีกต่อไป และนี่คือสิ่งเดียวกันกับที่นักกีฬาระดับโลก นักเขียนชื่อดัง หรือ ซี อี โอ ระดับโลกใช้ประโยชน์จากนิสัย ไม่ใช่เพราะพวกเขาอยากทำทุกวัน แต่เพราะพวกเขาสร้างระบบอัตโนมัติในชีวิตจนกระทั่งการลงมือทำกลายเป็นเรื่องปกติที่ไม่ต้องใช้พลังใจอีกต่อไป เรามาดูตัวอย่างจริงจากคนสำเร็จที่ใช้นิสัยแทนแรงจูงใจกันดีกว่าค่ะ ยกตัวอย่างนะคะคือสตีเฟนคิงค่ะ นักเขียนชื่อดังระดับโลกที่เขียนนิยายมากกว่า หกสิบ เรื่อง และมียอดขายนับล้านเล่มทั่วโลก หลายคนอาจคิดว่าเขาต้องมีแรงบันดาลใจอย่างล้นหลามถึงจะเขียนหนังสือออกมาได้ต่อเนื่องขนาดนั้น แต่จริงๆแล้วสตีเฟนคิงเคยให้สัมภาษณ์ไว้อย่างตรงไปตรงมาว่า เขานั่งลงเขียนทุกวันเวลาเดิมเหมือนคนทำงานออฟฟิศ ไม่ว่าจะมีไอเดียหรือไม่ เขาก็จะนั่งอยู่ที่โต๊ะค่ะ เขียนวันละ สองพัน คำ เป็นกิจวัตรประจำวัน ไม่ใช่เพราะว่าแรงใจแต่ว่ามันเป็นนิสัย สตีเฟนคิงค่ะ เขาบอกว่ามือสมัครเล่นเนี่ยจะรอแรงบันดาลใจ ส่วนมืออาชีพจะลุกขึ้นแล้วก็ลงมือทำเลย อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ โกเบนักบาสเกตบอลผู้ล่วงลับที่เป็นไอคอนของคำว่าวินัยและการฝึกฝน เขามักจะไปถึงสนามฝึกก่อนใคร แล้วก็ซ้อมหนักกว่าทุกคน ไม่ใช่แค่ชั่วโมงเดียวนะคะ แต่เป็นระดับที่เขาซ้อมตั้งแต่ตีสี่ค่ะ โดยแบ่งรอบฝึกเป็นหลายๆช่วงในวันหนึ่ง เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าสิ่งที่ทำให้เขาเหนือกว่าคนอื่นไม่ใช่พรสวรรค์ค่ะ แต่คือระบบการซ้อมที่กลายเป็นนิสัย เขาไม่ต้องรอแรงฮึด เพราะร่างกายและจิตใจถูกตั้งโปรแกรมไว้แล้วว่าต้องทำ เจมส์ เคลียร์ค่ะ ผู้เขียนหนังสือ AtomicHabits ค่ะ เคยยกตัวอย่างอีกมากมาย อย่างเช่นคนที่ต้องการลดน้ำหนักไปนะคะ พึ่งแรงจูงใจจากวิดีโอฟิตเนสค่ะ แต่อีกคนนึงเลือกวางรองเท้าผ้าใบไว้หน้าประตูทุกคืน และออกจากบ้านไปวิ่งทุกเช้าโดยไม่ต้องคิดมาก คนหลังเนี่ยจะมีแนวโน้มสำเร็จมากกว่า เพราะนะคะ เขาออกแบบชีวิตให้สนับสนุนนิสัยนั้น แม้แต่บารักโอบามาค่ะ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐก็เลือกใส่เสื้อผ้าสไตล์เดิมทุกวัน ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่มีรสนิยมค่ะ แต่เพื่อการลดการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ประหยัดพลังงานสมองสำหรับเรื่องใหญ่ เขาเชื่อว่าระบบชีวิตที่ดีค่ะ ช่วยลดความเหนื่อยล้าทางใจ และปล่อยให้สมองใช้พลังงานไปกับเรื่องสำคัญจริงๆ สิ่งที่คนเหล่านี้ค่ะมีเหมือนกันไม่ใช่แรงบันดาลใจที่ล้นเหลือ แต่คือการฝึกนิสัยจนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต พวกเขาไม่ได้พึ่งอารมณ์ แต่พึ่งพาระบบ พวกเขาเข้าใจว่าการทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆ อย่างมีวินัยในทุกวัน จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าในระยะยาว เรามาดูกันค่ะว่าทำไมแค่แรงจูงใจมันถึงไม่พอ หลายคนเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความตั้งใจแน่วแน่ อย่างเช่นว่าจะลดน้ำหนัก จะอ่านหนังสือให้จบเดือนละเล่ม หรือจะตื่นเช้าไปออกกำลังกายทุกวัน แต่เพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อมาความตั้งใจเหล่านั้นมักหายไป เหลือไว้เพียงความรู้สึกผิดและคำถามในใจว่าทำไมเราไม่สามารถรักษาความตั้งใจของตัวเองไว้ได้ เหตุผลสำคัญก็คือแรงจูงใจเป็นอารมณ์ไม่ใช่ระบบค่ะ และอารมณ์นั้นก็สามารถขึ้นๆลงๆตลอดเวลา บางวันเรารู้สึกฮึกเหิม บางวันเราเหนื่อย ท้อ และแค่ลุกจากเตียงยังยากเลย หากเราฝากความสำเร็จไว้กับสิ่งที่ไม่มั่นคง แรงจูงใจจึงไม่อาจพาเราไปถึงเป้าหมายได้ ตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ ผู้ที่เริ่มต้นวิ่งด้วยแรงบันดาลใจจากคลิปมาราธอน วันแรกเขาวิ่ง ห้า กิโลด้วยความมุ่งมั่น วันที่สองก็ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยไฟ แต่เมื่อถึงวันที่อากาศร้อนหรือร่างกายเมื่อยล้า แรงจูงใจนั้นก็ค่อยๆจางไป จนสุดท้ายเลิกล้มไปในที่สุด ตรงกันข้ามกับอีกคนค่ะที่วางแผนวิ่งแค่วันละ สิบ นาทีหลังจากแปรงฟันตอนเช้า ไม่มากไม่น้อย แค่ทำให้เป็นนิสัย ไม่ต้องใช้แรงใจทุกวัน แค่พึ่งพาระบบ เขาก็จะยังคงวิ่งได้อย่างสม่ำเสมอในระยะยาวค่ะ เจมส์เคลียร์ค่ะกล่าวไว้ในหนังสือ AtomicHabits ว่า คุณจะไม่ก้าวขึ้นไปถึงระดับเป้าหมายของคุณ แต่คุณจะตกลงมาอยู่ในระดับของระบบที่คุณสร้างไว้ แรงจูงใจเหมือนประกายไฟเล็กๆที่เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ แต่ถ้าคุณไม่มีระบบมารองรับ เปลวไฟก็จะดับลงอย่างรวดเร็ว สิ่งที่แทนที่แรงจูงใจได้ดีที่สุดก็คือ นิสัยที่มั่นคง เมื่อเรามองย้อนกลับไปในแต่ละตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็น สตีเฟนคิง โกเบ หรือแม้แต่คนธรรมดาที่เปลี่ยนชีวิตจากการวิ่งวันละสิบนาที สิ่งที่เราจะเห็นตรงกันเลยค่ะ ก็คือความสำเร็จเนี่ยไม่ได้เกิดจากช่วงเวลาที่เรารู้สึกมีแรง แต่มาจากระบบนิสัยที่แข็งแกร่งและยั่งยืน การสร้างนิสัยจึงเปรียบเสมือนการสร้างรากฐานของชีวิต แรงจูงใจอาจพาเราออกจากจุดเริ่มต้นได้ แต่ถ้าขาดรากฐานที่มั่นคง เราจะโอนเอนไปตามอารมณ์สภาพแวดล้อม ตรงกันข้ามหากเราสร้างนิสัยดีๆขึ้นมา แม้ในวันที่เหนื่อย วันที่ไม่มีแรง หรือวันที่อยากยอมแพ้ นิสัยจะทำหน้าที่พาเราไปต่อแทนความรู้สึกค่ะ ลองนึกถึงแม่บ้านคนหนึ่งนะคะ ที่ตื่นตีห้าทุกวันมาทำอาหารให้ลูกๆ ทั้งที่บางวันก็เหนื่อย บางวันก็ง่วง แต่เธอทำได้เพราะมันเป็นนิสัยค่ะ ไม่ใช่เพราะเธอรู้สึกฮึกเหิมทุกเช้า หรือชายคนหนึ่งนะคะที่ตื่นมาออกกำลังกาย ไม่ใช่เพราะเขาอยากจะออกกำลังกายทุกวันค่ะ แต่เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ต้องคิดแล้วค่ะ เขาแค่ทำในสิ่งที่ทำมาตลอดจนมันกลายเป็นธรรมชาติของเขา หากเรานะคะต้องการสร้างชีวิตที่มั่นคงในระยะยาว อย่ามัวแต่รอแรงบันดาลใจ แต่เริ่มจากการวางระบบเล็กๆที่ทำซ้ำได้ และในท้ายที่สุด นิสัยจะเป็นสะพานที่พาเราไปถึงเป้าหมาย แม้ในวันที่เราไม่รู้สึกอยากจะเดินเลยก็ตาม ใน อี พี นี้ค่ะ เราได้เรียนรู้ว่าความตั้งใจสำคัญ แต่ถ้าไม่มีนิสัยมารองรับค่ะ ความตั้งใจทั้งหมดมันก็จะหมดแรงภายในไม่กี่วัน สิ่งที่ทำให้คนสำเร็จแตกต่างไม่ใช่เพราะพวกเขามีแรงบันดาลใจตลอดเวลา แต่เพราะเขาสร้างระบบเล็กๆขึ้นมาที่พาเขาไปต่อ แม้ในวันที่รู้สึกว่าไม่อยากทำ เดียมีคำถามหนึ่งคำถามค่ะที่อยากจะถามคุณ ถ้าวันนี้ค่ะคุณเลือกหนึ่งนิสัยเล็กๆที่อยากเริ่มพัฒนาได้เนี่ย จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ แล้วก็ขอให้คุณเริ่มทำนิสัยนั้นได้เลยค่ะ เพราะการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆค่ะ เริ่มจากหนึ่งนิสัยเล็กๆเสมอ เดียรู้ดีว่าค่ะการเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายเลย บางวันคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย อาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร แต่ขอให้รู้ไว้นะคะว่าคุณไม่ได้เดินคนเดียวค่ะ เดียจะอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนคุณเสมอ เราจะเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆเติบโตเปลี่ยนแปลงนิสัยเล็กๆไปด้วยกัน เพราะชีวิตที่ดีค่ะเริ่มต้นจากวันธรรมดาที่คุณเลือกที่จะลงมือทำ อย่ากังวลค่ะว่าจะต้องเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียว วันนี้แค่คุณได้ฟัง ได้เข้าใจ และเริ่มคิด และลองทำบางอย่าง ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ